นครสวรรค์บอก มันว่าเจ้าของเขาได้วันนี้ได้ ได้ได้อัน คือว่าเขาได้เครื่องมันนี่ลอตเตอรี่ห้าใบเนี่ย
อ
ได้ลอตเตอืรี่ละ
ม ครับ
ได้ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่จักใบแม่
ได้ห้าใบหกใบ แต่แต่แต่มันได้ลอตเตอรี่ได้สามใบแต่หลานสาวได้ลอตเตอรี่อ่ะ
ค่ะ
สองสามเลยนะ
ครับ
บอกเขาอยู่ดิ
อ๋อ
บอกเขาอยู่แม่นบ่แม่
บอก บอกเขาอยู่คนนั้น คนนั้นไต่บอกว่าอย่างวะ
โอ้เขาโทร
มัน
บอกเขา
มา
โทรมายี่สิบกว่าสายสามสิบกว่าสาย
ว่าจังได
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นใครขันน้ำมนต์นี่เข้าจริงๆเนาะแม่เนาะ
เข่าเข่าเข่าเต็มเต็มเลยล่ะขันน้ำมนต์กับเรียกพ่อโสน
สองสาม โอ
เรีย้กอันฟันพ่อโสน่ะ เจ็ดเก้าน่ะเข่าเต็มเต็มเลย
เอาที่ว่าเขาถูกจนซื้อรถอันนี้คืออะไรครับแม่
อันนี้เขาซื้อรถเขาซื้อท้ายทะเบียนรถพระเจ้าดอก
เออ
ซื้อทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นได้สองแสนหมู่เพิ่นอยู่บ้านตรงข้ามเพิ่น
ปาดตัวไหนแม่
เออไอ้สามตัวยังเจ็ดอันเก้าเจ็ดเก้าของมันยังโอนเก้ายังเออนั่นแหละตัวนั่นแหละเราได้พญานุเพียนเราได้
เจ็ดเจ็ดเก้า ได้เท่าไหร่แม่
สองแสน
โอ
สองแสนกว่า
้
คนเต็มเงี้ยนเล่าอยู่เดี๋ยวนี้
เขาเลี้ยงฉลองเหรอครับแม่
เขาเลี้ยงมูพวกเล่าเลยแล้ว
อืมเป็นเพื่อนพ่อโส
เป็นอ้ายอยู่ดอกแล้วเป็นอ้ายพี่โสอยู่ดอกเพราะว่าเมื่อคืนเขาโทรมาให้ไปอยู่ดอกแต่หังตู้โสว่าว่าไป มันหนาว
ครับ หนาว
ไปเพราะไหว อืม ไปเพราะไร
เสียเสียดายงวดเมื่อกี้เลขลับ
เรียกเรียก
อ่าน้องสาว
รับน้องสาวนั่น
ไม่ได้เนาะ
ก็คุณนั่น
เลขตารางนะ
มันมันมันกลับขึ้นมาเข่าอยู่อยู่ใบเก่าใบหวดบางหัน
ครับ
มันมาเข่าสี่สี่แปด แปดสี่สี่แปดว่ามันออกสี่แปดมั้
หึ
มันออกสี่แปดว่าลอตเตอรี่ มันออกลอตเตอรี่สี่สี่แปด
มันออกสอง
ถ่ายสามตัว
สามตัวสี่สี่แปด
อ๋อเลขท้ายลอตเตอรี่
อ
แม่นเลยแค่ลอ
อ
ื
ตเตอืรี่
ม
ม สองตัว
อันที่อันที่แมวมาตั้งแต่วัดพระไสยก็มาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้ารูปออกลอตเตอรี่เนี่ย
ครับ
ออกลอตเตอรี่คือกัน
ก็คือ
ไปอันบวงไปอันท่านเส้นซี่ได้อยู่วัดอันพระไสยมาได้หนึ่งได้หนึ่งเก้าเก้ามา
ครับ
งวดนี้ไม่ต่องวดไปแม่
หมดก็หอดนี่ บ่ท่านได้ได้หรอกแต่ว่าคนนี้โสเราได้แล้วแต่ว่าตัวใดเราเว้าอยู่มื้อเช้านี่ ลืมเราเว้าให้ฟังอยู่ ก็ต้องถามว่าสัมผัสก็พอโส
โอ้แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์เราก็คือต้องรออีกเนาะแม่เนาะ
ก็ว่า เออ เรียกขันน้ำมนต์นี่ก็ก็ล่ออยู่คือกันแล้วพุ่นละล่อล่อมือพุ่นละ
เอ้า ทีนี้ลูกขอถามนะแม่นะ ถูกจนได้สร้างบ้านเนี่ย ใช่ไหมครับแม่
แม่น
เป็นยังไงแม่เล่าให้ลูกฟังไหม
งวดนี้โทรไปถามอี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 นครสวรรค์บอก มันว่าเจ้าของเขาได้งวดนี้ได้ ได้ได้อัน คือว่าเขาได้เครื่องมันนี่ลอตเตอรี่ห้าใบเลย
อ
ได้ลอตเตอืรี่ละ
ม ครับ
ได้ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่จักใบแม่
ได้ห้าใบหกใบ แต่แต่แต่มันได้ลอตเตอรี่ได้สามใบแต่หลานสาวได้ลอตเตอรี่นะ
ค่ะซื้อลอตเตอรี่เนาะอย่างเดียวเนาะ
แม่มันถือลอตเตอรี่
อืม
แต่ว่าอีหันลูกสาวอีแม่บอกให้น้อยอยู่นี่ว่าซื้อเรียกบ่ก็ซื้อลอตเตอรี่บ่บ่ได้เลยกัน ฝันดีอยู่แม่แต่ว่าลาหางบ่ได้พะนะ
แม่
ไปปล่อยถิ่มพะนะ
แม่ แม่บ่ฝันตองงวดบ่
บ่ฝืนฝันมันฝันอยู่แล้วแต่มันสิจำความฝันบ่ได้นั่นล่ะ
แม่ฝันอยู่แต่หัน
เออ
ชื่อบ่ได้เลย
จำความฝันบ่ได้ว่าสิลุกขึ้นมาเขียนก็บ่หูเมีย
อืม
ฝันอันว่าเพิ่นฝันมาหาซุมื้อละผีก็ได้มาหยังกระดักกระดอกบอกไปก็บ่ไป
ผู้ใดล่ะมา
ผู้เก่านั่นล่ะ
งวดที่แล้วเขาบอกถูกไหมแม่
งวดที่แล้วเขาก็ให้มา อันศูนย์เก้าห้าเลย งวดที่แล้วงวดนี้เราก็มาให้อันหกแปดแปดนี่เลย งวดบางหัน
อืม ครับ
อืมเพิ่นมาบอกจังไดก่อค่ะ
เป็นมาบอกเขียนเป็นตัวหนังสือให้เขียนเป็นตัวเลขหก
อืม
อันเก้าแปดแปด ไปเล่าเอาหนังสือมาเขียนเลยเอาขอสมมติมาขอเรียนน้ำข้นเก้าแปดเลยไปเขียนให้เก้าแปดไปเลย
เก้าแปด
อืม
อื มมันสิมาอีกบ่งวดนี่ นำบ่แม่นำบ่
บอกพุ่นนั่นเรียกนั่นหอดบอกพุ่นเรียกหอดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ออกหอดมือออกวันที่เจ็ดบางหันหอดบางหันซื้ออยู่
อืม
ซื้อว่ามันหน่อยซื้อเรียกอายุพอ
อ่า
อืมอา
พออยู่เฮียน
ครับ
อายุเท่าใดจ้ะ
เราได้เจ็ดสิบเก้าปี
โอ้มันก็คือตัวนั้น
พออยู่เฮียนน่ะ
ครับ
มาออกหอดบางหอดหอดบางหัน
อื
บ่ได้น้ำมันลืม
ม ของแม่กาย
โอ
บ่คิดพอ
นี่
้
ของแม่กายมักออกย้อนหลัง
บ่คิดพ่อซ้ำบ่คิดฮอดฮอดเรียกพ่อเจ้าของอายุพ่อเจ้าของจ้อย
อายุเท่าไหร่นะแม่
อืม
เจ็ดสิบเก้า
โอ้
เจ็ดสิบเก้า
บ่คิดพ่อฮอดอายุเรา เมื่อนั้นว่าสิเว้าคนฟังให้ฟังอยู่ดอกวันนี้แล้วบ่คิดพ่ออายุเราซ้ำ
อายุเราเจ็ดสิบเก้าเนาะ
แม่น
โอ
อายุเจ็ดสิบเก้าปี
เราได้เจ็ดสิบเก้าปีแล้วมาออกฮอดบางหันสิบเจ็ดบางหัน
้เสียดาย แม่กายฝันเนาะ แต่ว่าสีน้ำอีกว่าจ้าเลขพ่อน่ะเก้าแปดหกแปด
บ่เพิ่นอัน บ่เพิ่นเรียกพ่อนั่นบ่เพิ่นว่าสินำอยู่ที่เรียกเก้าแปดแปดเก้าห้ามันออก
เก้าแปดแปดเก้า
ห้ามันลอยอีกเนาะ
กลับหัวน้ำเนาะ
มัน
แม่น
หกแปดแปดหก
มันชอบออกย้อนหลังเลยแม่
ห้ามันเอ้ยออกไหม
อ
มันืมักออกย้อนหลังของเพิ่นนั่น
ม
มันเคยออกเด้เห็นว่าเจ็ดเก้าซื้อหอดบางหันบ่ได้มาออกหอดนี่เห็นบ่
ครับ
อืม
อืม
เรียกอายุอีพอบางหันซื้อไว้ตั้งบ้าน
ฝันฝันจังใดก่อค่ะงวนมัน
นั่น หอดบางหันน่ะ
ที่เพิ่นมาเขียนเลขให้
ฝันว่าเพิ่นมาเขียนว่าผีมาขอเลขนั่นล่ะหมอสมุดมาขอเลยเขียนเลขเจ็ดอันเลยเขียนเลขอันเก้าแปดให้ ให้ผี
ยังตามอยู่เนาะแม่เนาะ
เนี่ยติดตามมันอยู่
มันมักลอยหลัง
มันมักลอยพอดมังหันเจ็ดอันเจ็ดเก้ามันยังลอยมาออกวันนี้เห็นมั้ ว่ามังหันซื้ออยู่ได้ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
ครับ
เสกอายุพอใหญ่น่ะมันเสียกมาออกน้ำก้นยี่หลีออกคักๆออกน้ำก้นเต็มเต็มเลย
มาลอยหลัง งวดนี้ตามแปดเก้า
เจ้า วันนี้ที่ตามแปดเก้าตัวเก้า
ตัวเก่า
ว่าเพื่อนเรียกที่ตามตัวเก้า
โอ
เก้าแปด้แปดเก้า
ครับ
ตามตัวเก้าเนาะแม่เนาะเนี่ย
เอาเรียกขันน้ำมนต์ก็สิร้อยอยู่คือเก่า
จะให้เอฟ
ครับ
ซี รอไว้ก่อน
ไม่รอเมื่อเมื่อนี้หรอกวันที่หนึ่งนี่เนาะ
วันที่หนึ่งกุมภาครับแม่
หนึ่งกุมภาพันธ์
เขาจะส่งมาวันไหนครับแม่
เขาจะส่งมาวันที่ ต้องต้องส่งมาวันที่ยี่สิบเก้าบอก
เดี๋ยวให้แม่ติด
มันสามเดือนนี้มันสามสิบเอ็ดนี่เนาะ
สามสิบเอ็ด
เออมันสีส่งมาจากสามสิบเอ็ดมันส่งมาแม่คือเก่า
แม่ติดต่ออีกเทียหนึ่งเนาะ
กี่งวดแม่เขาถูกมากี่งวดนี่
สิบงวด สิบคนแล้วขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์สิบงวดแล้ว
แม่นงวดก้อนหุดบ่ได้บ่ได้เพิ่นบ่ให้แล้วงวดก้อนเนี่ย
อืมอันแม่ให้อิหยังก่อนสองสามอิหยังนั่นนะ มันเข่าสองสามได้ของแม่กาย
เข้าเข้าสองสาม
แม่นมันเข่า
แต่ว่าต้องได้
เข้าอยู่
สองสาม
ตัดเอาจังเข่านะ
เรียกขันน้ำมนต์มันมา
อืม
สามสี่สอง
จ้าแม่นมันต้องตัดเลนมันถึงเข่า
แล้ว แล้วก็ห้า หกเก้า
จ้า
ครับ
เพิ่นมา
มันมาสองสามเนาะเฮาบ่ได้จับ
นั่นแหละ แต่ว่าบอกพอเอฟ ซี อยู่ใครจะซื้อสองตัวซื้อเรียกขันน้ำมนต์อย่าลืมเด้อสองสี่สี่สอง
แม่เอา
กับสามสองสองสามเลยนะ
แม่
ครับ
บอกเขาอยู่ดิ
อ
บอกเขาอยู่ไหมบ่แม่
บือก
ม
บอกเขาอยู่คนนั้นคนนั้นไต่บอกว่าอย่างวะ
โอ้เขาโทรมา
บอกเขาว่าจังไหน
โทรมายี่สิบกว่าสายสามสิบกว่าสาย
ให้ให้โทรเบอร์พ่อโสเนาะเพราะว่าอันโทรศัพท์แม่อันร้านเอาไปแล้ว
แม่นเขาโทรมาเบอร์ตู้โส นั่นมันว่าเรามาคืนมันว่าหาเงินได้มันจะมาคืน
ไปใส่แล้วอืม อืมโทรไปก็เลยบ่ติดแม่
บ่
อืม ค่ะหรือบ่ก็ติดต่อทางช่องก็ได้เนาะ
อืม
ติดต่อทางส่องพญายโลดเพราะว่าเล่า
ค่ะเนาะ ค่ะ
ว่าหันเราก็เข่าอยู่เรียกเล่าแล้วเข่าเก่าเจ็ดเก่าอยู่
อื มค่ะ
เราให้พระเจ้าไปเจ็ดเก้าหาศูนย์ยังแน่ของเราหมดว่างั้น
ครับ
อืมเขาโทรมานะ
จ้า
คือแม่กายกับพ่อโสเพิ่นอยู่นำกันติดต่อทางเบอร์พ่อโส
แม่นติดต่อทางเบอร์เล่าโลด
เบอร์แม่กายร้านเอาไปกรุงเทพว่ะ
แม่นเอาไปแล้วว่าส่งขึ้นมาโทรไปก็ยังไม่อยากรับหอดสายยันแม่ขอโทรศัพท์ขึ้น
อืม
<laughs> ไม่เป็นไรหาซื้อใหม่แม่
<laughs> เอาไม่เนาะแม่เนาะ
หาเอาใหม่
ว่าสิซื้อไม่อยู่
คืองวดนี้เอาไม่เฮา
ครับ ก็เป็น ตัวเล็กตัวเก่าเนาะแม่เนาะเพราะ
อืมเอาตัวเก่าโลดมัน
แม่อยากให้
ว่า
บ่หอดเจ็ด
อืมแม่
ตาม
เก่ามันบ่ได้นำมันเสียบมาออกน้ำก้นซ้ำเห็นบ่
เออ
อ้าวมันจะออกน้ำก้นเนาะ
ออกเต็มเต็มเลย
เออ
แม่
ฝันเห็นอีพอฝันว่าเรามาไล่ขา
อือ คือเลขแม่สิออกน้ำก้นตลอดงวดนี้ให้ตามตัวใดก็แม่
ตามเงินเก้าแปดแปดเก้านี่ล่ะ
ค่ะกลับหัวนำบ่
กลับรถ
หกแปดแปดหกเนาะค่ะเนาะ
แม่น กลับไปเลย
ค่ะอันนี้คือต่องวด
หามันออกเห็นว่ามันออกเจ็ดเก้าอยู่บ่ได้นำมันยังออกเฉยเลย
ครับผมก็เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับเอาตามขันน้ำมนต์งวดเข้ามาสิบงวด
ตามขันน้ำมนต์บ่เกินวันที่
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ด
วันนี้วันที่สิบเจ็ดสิบแปดเออ
ครับ
วันนี้ส่งมาวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ตอนเช้า
อืม
ครับผม
ตอนเช้า
เวลาเก่า
เวลาเก่า
แม่น
ครับผม